ค่อยๆหลับตานะคะ นำโฟกัสของเราค่ะมาอยู่ที่ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ หายใจออกยาวๆ นำโฟกัสค่ะมาอยู่ที่ลมหายใจของเรา ให้เราได้รับรู้ถึงความผ่อนคลาย เบาสบาย ให้เราได้รับรู้ถึงความผ่อนคลาย เบาสบาย หายใจ เข้าลึก หายใจ ออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจ ออกยาว ให้เราได้ตั้งจิตค่ะ ว่าเราต้องการได้รับอะไรในช่วงเวลานี้ ในการที่เรามา ร่วมกิจกรรมนี้ด้วยกัน อาจจะเป็นการที่เรารู้สึกผ่อนคลายทั้งร่างกายจิตใจ อาจจะเป็นการที่เราได้อนุญาตให้ตัวเองค่ะ ได้เปิดรับ ทรัพยากร ที่ยอดเยี่ยมที่ยิ่งใหญ่ รอบตัวเรา อาจจะเป็นการที่เราเปิดรับ ความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตของเรา เยี่ยมมากค่ะ นั่งสบายๆนะคะ อยู่ในท่าที่สบาย แขนอยู่ข้างๆลำตัว หรือถ้าใครที่จะนอนฟังค่ะ นอนสบายๆอยู่บนเตียง อยู่ในท่าที่สบาย และให้เราได้ นำจิตของเราค่ะ มาอยู่ที่ลมหายใจของเรา หายใจเข้า ลึกๆช้าๆ หายใจออก รู้สึกเบา สบาย หายใจเข้า รับพลังจากธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราเข้าสู่ร่างกาย หายใจออกรู้สึกเบาสบาย ให้เสียงที่เรากำลังได้ยินนี้ ทั้งเสียงดนตรี เสียงนำจิตนี้ พาเราให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น พาจิตของเราให้พร้อมให้เปิดรับ ให้เคลียร์สิ่งที่ไม่จำเป็นในการเปิดรับชีวิตของความมั่งคั่ง ให้เตรียมจิตของเราให้พร้อมในการโอบรับความมั่งคั่งเหลือเฟือของจักรวาล ให้เสียงนำจิตนี้ พาเราดำดิ่ง ลึกลงไปในความผ่อนคลาย ในความมั่งมี ในความเบาสบายในขณะที่เรารับรู้ถึงความผ่อนคลาย ที่กำลังขยายไปสู่ในทุกส่วนของร่างกาย ให้เราได้ปล่อยวาง ปล่อยความคิดที่ไม่จำเป็นต่อการเติบโตของเรา ความคิดที่ปิดกั้นเราในการเปิดรับความมั่งคั่ง อารมณ์ความรู้สึกไม่ได้ส่งเสริมเรา เราได้บอกจิตใต้สำนึกค่ะ ฉันขอปลดปล่อยความคิดลบ พลังงานลบ อารมณ์ลบทั้งปวง ที่ส่งเสริมฉัน ในการให้ฉันเป็นคนที่มั่งมีเหลือเฟือ ฉันขอปลดปล่อยอารมณ์ลบ ความคิดลบ พลังงานที่ไม่จำเป็น ในการเติบโตในชีวิตนี้ของฉันออกไปในวันนี้ตอนนี้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ขณะที่เราหายใจเข้าค่ะ ให้เราได้นำจิตของเราเชื่อมโยงกับแสงสว่างแห่งความรักของจักรวาลนี้ค่ะ แสงสีขาว ที่ส่องมาหาเราจากใจกลางของจักรวาล แสงนี้คือพลังของความรักที่ยิ่งใหญ่ แสงนี้คือพลังแห่งการ กำเนิดสรรพสิ่งทั้งหลาย แสงนี้คือสัญลักษณ์ของความดีงามความมั่งมีเหลือเฟือทั้งปวง อนุญาตให้จิตของเราค่ะ ได้เปิดรับแสงสว่างนี้ ให้เข้ามาสู่ในร่างกาย ให้มาชำระล้าง ความคิด อารมณ์ลบ หรือพลังงานใดๆที่ไม่จำเป็น ในการที่เราจะมีชีวิตที่เต็มเปี่ยม รับรู้ค่ะ ว่าแสงสีขาวนี้กำลังเข้ามาเคลียร์ ทุกๆส่วนในร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะ ลำคอ ลำตัวด้านบน ลำตัวด้านล่าง รับรู้ถึงแสงสีขาว ที่ซึมผ่านกระหม่อม แล้วไหลมา ตามแนวกระดูกสันหลัง ตั้งแต่ท้ายทอย ยาวลงมาจนถึงก้นกบ แล้วแผ่ขยายไปในทุกเซลล์ทุกอนู รับรู้ค่ะ ว่าทุกเซลล์ทุกอนูของเรากำลังได้รับการเคลียร์ ได้รับการชำระล้าง เคลียร์อารมณ์ลบที่ไม่จำเป็น เคลียร์ความคิดลบที่ไม่ได้สนับสนุนเรา เคลียร์พลังงานที่ไม่จำเป็นต่อเรา หายใจเข้าลึก รับรู้ถึงแสงสีขาวที่ไหลวนอยู่ในร่างกาย ที่พาเราผ่อนคลายมากขึ้น และหายใจออก รู้สึกเบาสบาย รับรู้เหมือนเป็นมีควันดำๆค่ะ ที่ออกจากรูขุมขนของเรา ออกจากลมหายใจออกของเรา เป็นสัญลักษณ์ว่าเราได้ปลดปล่อย อารมณ์ ลบความคิดลบ พลังงานใดๆที่ไม่จำเป็นต่อเราให้ออกจากร่างกายของเรา หายใจเข้าลึก เปิดรับแสงสว่าง แห่งความรัก แห่งความมั่งคั่ง หายใจออก ปลดปล่อยพลังงานที่ไม่จำเป็น หายใจเข้า เปิดรับพลังของความรัก พลังของความมั่งคั่ง หายใจออก ปลดปล่อยพลังที่ไม่จำเป็น ออกจากร่างกาย จิตใจ จิตวิญญาณ ในขณะที่เรากำลังรับรู้ถึงความผ่อนคลายมากขึ้นและมากขึ้น จิตใต้สำนึกของเราเปิดออก เพื่อจะเปิดรับทรัพยากรจากจักรวาล เปิดรับความมั่งคั่งจากจักรวาล เรารู้ว่าเราคู่ควร เรารู้ว่าเราคู่ควรในการมีชีวิตที่ดีงาม เราคู่ควรในการมีชีวิตที่มั่งคั่งเหลือเฟือ ในขณะที่เรากำลังหลับตา รับรู้ถึงร่างกาย ที่ผ่อนคลายมากขึ้น ใจของเราก็เปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟือ เข้าสู่ทุกเซลล์ ทุกอนู เรารู้ค่ะ ว่าลมหายใจ ทุกลมหายใจ ที่เราเปิดรับเข้ามาสู่ร่างกายของเรา สิ่งนี้คือความมั่งคั่งเหลือเฟือของจักรวาล จักรวาลมีอากาศให้กับเรา ให้กับมนุษย์หลายพันล้านคนบนโลกใบนี้ เรามีอากาศให้เราได้หายใจ และสิ่งนี้ก็เพียงพอต่อทุกทุกคน นี่คือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง มั่งมี เหลือเฟือ ที่เราเป็นเจ้าของ นี่คือสัญลักษณ์ของความมั่งมี มั่งคั่ง เหลือเฟือ ที่เราเป็นเจ้าของ ให้ทุกๆลมหายใจของเรา ทำให้เราได้รับรู้ ฉันคือความมั่งคั่ง ฉันคือความเหลือเฟือของจักรวาลนี้ ฉันคือความมั่งคั่ง ฉันคือความเหลือเฟือของจักรวาลนี้ ให้จิตใต้สำนึก ให้ทุกเซลล์ ให้ทุกอนูของร่างกายเรา ให้ได้รู้ว่า ฉันมีทุกๆทรัพยากรที่ฉันต้องการ อยู่ในร่างกาย อยู่ในจิตใจ อยู่ในจิตวิญญาณของฉันเรียบร้อยแล้ว และขณะนี้ที่ฉันรู้ว่าฉันเป็นความมั่งคั่งเหลือเฟือนั้น และฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือในชีวิตของฉัน ฉันนำพาดึงดูดความมั่งคั่งเหลือเฟือเข้ามาในชีวิตมากขึ้นและมากขึ้น ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือในเงินทอง เงินทองมากมายหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเปิดรับเงินทองที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันจากทุกทิศทุกทาง จิตใต้สำนึกของฉันรู้ว่าฉันคือความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือ และฉันเปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟือที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันมากขึ้นและมากขึ้น ฉันรู้ว่าความมั่งคั่งเหลือเฟือของจักรวาลอยู่ในตัวฉัน และฉันเปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟือของจักรวาลนี้เข้ามาในชีวิตของฉันมากขึ้นและมากขึ้น มันเหมือนกับว่าความมั่งคั่งเหลือเฟือที่ฉันมีนั้นหลั่งไหลเข้ามามากมายมหาศาลเหมือนกับน้ำตกไนแองการาที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉัน หลั่งไหลเข้ามาอย่างมากมายมหาศาล ความมั่งคั่งเหลือเฟือ เงินทอง ความโชคดี ปาฏิหาริย์ มิราเคิลสิ่งดีๆ หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตจากทุกทิศทุกทาง ฉันคิดอะไรก็ได้ สิ่งที่ฉันคิดเป็นจริงอย่างเหลือเชื่อ เงินทองหลั่งไหลเข้ามา การลงทุนที่ฉันลงทุนเติบโตมหาศาล โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต กัลยาณมิตรดีๆ อยู่แวดล้อมรอบตัวของฉัน เปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟือของการมีกัลยาณมิตรที่ดี การมีคนที่อยู่ในพลังงานดีๆ อยู่ในความมั่งคั่งเหลือเฟือเข้ามาสนับสนุนฉัน ฉันรู้ว่าความมั่งคั่งเหลือเฟืออยู่ในตัวฉัน และฉันก็นำพาเงินทอง นำพาคนดีๆ นำพาโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต และฉันยังมีความมั่งคั่งของสุขภาพที่ดี ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง สมบูรณ์ เซลล์ทุกเซลล์ อณูทุกอณูของฉัน เปิดรับความสดชื่น เปิดรับความมั่งคั่ง เปิดรับพลังของความรัก เปิดรับพลังของความดีงาม เปิดรับพลังของการเยียวยาฟื้นฟู ฉันรับรู้ว่าเซลล์ทุกเซลล์ของฉัน ทุกอณูของฉัน ทุกเนื้อเยื่อของฉัน แข็งแรง ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่งคั่งเหลือเฟือของการมีสุขภาพที่แข็งแรง สมบูรณ์ เพราะฉันรู้ว่าฉันเต็มเปี่ยม ฉันเต็ม ฉันสมบูรณ์แบบ ฉันเต็ม และฉันสมบูรณ์แบบ และฉันรับรู้ด้วยว่า ความมั่งคั่งเหลือเฟือที่ฉันมีนี้ ยังหมายรวมถึงว่า ฉันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม ฉันอยู่แวดล้อมด้วยคนที่รักฉัน และคนที่ฉันรัก ฉันอยู่แวดล้อมด้วยความรักที่ฉันมีต่อผู้คน ฉันอยู่แวดล้อมด้วยคนที่รักฉันด้วยหัวใจ รักอันยิ่งใหญ่ และฉันก็มีความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมกับผู้คนรอบข้างตัวฉัน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ให้เรารู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความมั่งมี ความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านของชีวิต ทางด้านความรักความสัมพันธ์ ทางด้านสุขภาพ ทางด้านของการเงิน ทางด้านของการงาน ทางด้านของไลฟ์สไตล์ ชีวิตที่มั่งคั่งเหลือเฟือที่ฉันมี ชีวิตที่ฉันมีความสุข และไหลลื่นอยู่ในโฟลว์ของความมั่งคั่งเหลือเฟือ และฉันก็รู้ว่าเวลาที่ฉันหายใจเข้า ฉันเปิดรับความมั่งคั่ง เปิดรับความรักเข้ามาในร่างกายของฉัน และความรักนี้ ความมั่งคั่งนี้ไหลเวียนทั่วร่างกาย และเวลาที่ฉันหายใจออก ฉันก็ส่งต่อความรัก ส่งต่อความมั่งมีให้กับผู้คนในชีวิตของฉัน ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้า ฉันเปิดรับความรัก ความมั่งมีจากจักรวาล และทุกครั้งที่ฉันหายใจออก ฉันก็ส่งต่อความรัก ส่งต่อความมั่งมี ความเหลือเฟือให้กับผู้คน ทุกครั้งที่ฉันหายใจเข้า ฉันเปิดรับความรัก ความมั่งมีของจักรวาล เข้าสู่ชีวิตฉัน ฉันใช้ชีวิตเต็มเปี่ยม อยู่ในความมั่งคั่งเหลือเฟือของจักรวาล ให้ฉันได้ใช้ชีวิต ที่เต็มเปี่ยมสมบูรณ์ ในทุกๆด้านของชีวิต และทุกครั้งที่ฉันหายใจออก ฉันส่งต่อความรัก ส่งต่อความมั่งมี ส่งต่อความมั่งคั่งเหลือเฟือ ให้กับผู้คน ให้เราได้มั่งคั่งเหลือเฟือ เติบโตไปด้วยกัน เพราะเรารู้ว่าเราคือส่วนหนึ่งของจักรวาล เรารู้นี่คือสิทธิ์โดยกำเนิดของเราที่เราได้รับจากจักรวาลนี้ คือสิทธิ์โดยกำเนิดของฉันที่ฉันเป็นความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันเป็นความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟืออยู่ในชีวิตของฉัน ให้เราได้รู้ว่าเรากำลังหลับลึก หลับสบาย อยู่ในอ้อมกอดของความมั่งคั่งเหลือเฟือ ให้เราได้รู้ว่าขณะนี้ร่างกายกำลังผ่อนคลาย หลับสบาย มีความมั่งคั่งเหลือเฟือของจักรวาล หลับลึก หลับสบาย อยู่ในความมั่งคั่งของจักรวาล หลับลึก หลับสบาย อยู่ในความมั่งคั่งของจักรวาล และเมื่อฉันลืมตาตื่นขึ้นในตอนเช้า ฉันจดจำได้ ความมั่งคั่งเหลือเฟือในชีวิต ฉันเปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟือเข้ามาในชีวิต และฉันก็แบ่งปันความมั่งคั่งนี้ ให้กับผู้คนในชีวิตของฉัน ฉันตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจที่สดชื่น ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่งคั่ง เพราะฉันรู้ว่าฉันคือความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันคือความมั่งคั่งเหลือเฟือ และสำหรับใครที่ตื่นขึ้นมาเพื่อจะปิดมือถือ ปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ให้ลุกขึ้นมาปิดเครื่อง และสามารถที่จะกลับไปอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายสบาย อยู่ในท่าที่ผ่อนคลายสบาย และจิตของเราก็พาเราเข้าสู่ความผ่อนคลาย ดำดิ่งอยู่ในความผ่อนคลาย อยู่ในอ้อมกอดของความมั่งมี ผ่อนคลาย หลับสบาย ในความมั่งคั่งเหลือเฟือ ผ่อนคลาย หลับสบาย ในความมั่งคั่งเหลือเฟือ ผ่อนคลาย หลับสบาย